โยโสมภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สวากขาโตเยนะภะคะวะตา ธัมโม สุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเมหิสกาเรหิยะทาระหังอาโรปิเตหิอภิปุชยามา สาธุโน ปันเตภะคะวาสุจิราปรินิพุโตปิ ปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสา อิเมสกาเรทุกตาปนาการปุเตปฏิคันหาตุ อัมหากังทีคารตังหิตายาสุขายา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ
สวากขาโต
ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ
สุ
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอวเมสุตัง
เอกังสมยังภะคะวะปาราณสิยังวิห รติอิสิปตเนมิคตาเยตระตระโคภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปะปะจิเตนะนะเสวิตาปายโยจายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโกหิโนกัมโมโปตุชนิโกอนริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตกิลมัฏฐานุโยโกทุโกอนริโยอนาถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโปอันเตอนุปคัมมมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาปิญญายาสัมโพธายานิพพานายสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาปิญญายาสัมโพธายานิพพานายสังวัตติอาย
เมวะ โค
ยะติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโคสาภิกขเวมาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายาปิญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจัง
ชาติปิทุกขา
ชราปิทุกขามรณังปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนาสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุโขปิเยหิวิปโยโคทุโข ยัมปิจังนรป
ติตัมปิทุก
ขังสังเกเตนะปัญจุปาทานาขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเวทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตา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 ตราภินันทินิสยติทางกามตัณหาภวตัณหา
วิภวตัณหา
อิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโตอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายาเสสวิราคนิโรโตจาโกปฏินิสสโกโมติอนารโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโคเสยติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต
สัมมาอาชีโวสัมมา
วายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ
ตังทุกขัง
อริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจันติเม
ภิกขเวปุเพอนันุ
สุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปหาตาปันติเม
ภิกขเวปุเพ
อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโกปนิตังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจังปะเหนันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิตังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจจิกตันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวตาปันติเมภิกขเวปุเพอนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิตังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมภิกขเวปุเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาวกีวันจะเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังนะสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปจายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงยโตจะโคเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอัฏฐาหังภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรหมเกสสมณพรหมนิยาปจายสเทวมนุสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมตาสนังอุทปาทิอคุปาเมวิโมติอายมันติมาจาตินาติตานิปุนาปโวติอิธรรมโวจะปะคะวาอาตมนาปัญจวัคคียาภิกขุภะคะวะโตปาสิตังอภินันตุงอิมัสมินจะปนวยากรณสมิงปัญญมาเนอายาสมโตโคนทัญญาสวิรจังวิตมลังธรรมจากขุงอุตปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันตังนิโรธธรรมันติปวาติเตจะภะคะวตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภะคะวตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิกตาเยอนุตตรังธัมมจักกังภวติตังอาปฏิวัติยังสมเนนวาพรามเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ
ภุมมานังเท
วานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมโนสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเท วาสัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานัง
เทวานัง
สัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานัง
สัทธัง
สุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินางเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินางเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาปาราณสิยังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธรรมจักกังภวติตังอาปติวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะชีวาโลกัสมินติ
เตนะสเน
นะเตนะโมโหเตนะยาวะพระมโรกาสาโตอาภุกาจิอายัญจตัสสะสหาสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปะกัมปิสัม
ปเวทิ
อาปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติคัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโคภะคะวาอุทานังอุทาเนสิอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยติอิติหิทังอายาสมะโตโกนทัญญาสะอัญญาโกนทันโยตเววนามัง อาโหสิติ
อาชมยาอปัจเวกิตวา
ยังชีวรังปริพุตัง ตังยาวันเทวาสิตาสะปฏิฆาตายะ อุณหาสะปฏิฆาตายะ นังสมากสวาตาตปาสิริงสัพสัมปัสสานังปฏิฆาตายะ ยาวาเทวาหิริโกปินาปฏิสา
นาทัง
อาจมยาปัจเวกิตวายโยปินทปาโตปริพุตโต โสเนวาทวายนมัตายนมันตนายนวิปุสนายะ ยาวาเทวาอิมาสกายาสถิติยายาปนายวิหิงสุปรติยาพรหมจริยานุกหายา เยติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนาวาจตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาจมายาปัจเวคิตวายังเสนาสนังปริพุตัง ตังยาวาเทวาสิตาสามติกาตายา ปุณาสาปฏิฆาตายา ตังสมากสวาตาตปาสิริงสัพสัมปันสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาอุตุปริสยาวิโนทนังปฏิสันลานารามาตัง อาชมายาปัจเวคิตวายโยกิลานาปัจจยาเพสาชปริคาโรปริพุโต โสยาวาเทวาอุปันนานังวยาปฏิกานังเวทนานังปฏิกาตายา อาพยาปัจจปรมาตายาติ
อิมินาปุญญกัมเมนะ
ยกัมเมนะอุปัชฌายาคุณุตารังอาจาริโยปาการาจมาตาปิตาจยาตกา สุริโยจันติมาราชาคุณวันตานาราปิจา พระมมาราชอินทาจาโลกาปาราชเทวตา ยะโมมิตามานุสาจามัจจตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจติวิทังเตนตุกิปังปะเปทาโวมะตัง อิมินาปุญญากรรมเมนะอิมินาโอติเสนาจา อิปะหังสุรเพเจวตานุปาทานาเจตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพพานาโตมะมังนาสันตุสัพพตาเยวายตาชาโตภเวภเว อุโชจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมหินามาราลปันตุโนกาสังกาตุนจวิเยสุเม พุทธาธิปวโรนาโทธัมโมนาโทวารุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโตตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโรคาสังลปันตุมา
สัพเพสัตตา
ว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวราโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัปยาปัชชาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอานีฆาโหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถึงทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถึงภัยขอให้พ้นจากภัยสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่ถึงโศกขอให้พ้นจากโศกทุกตนทุกคนเถิด
อุกาสวัน
ทามิปันเตเจติยังสัมปังสัพพทานทาเนสุปฏิทิตังสาริริกตาตุมหาโพธิพุทธรูปังสักการังสัทธาวจสามนัสเจววันทาเมเตตถาคเตสยเมอาสเนธาเนขมเนจาปิสัพพทา
วันทามิ
ปันเตสัพพังอปาราทังคัมตเมปันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตังปังสามินากตังปุญญังไมหังทาตาปังสาธุ สาธุ อนุโมทามิ
หมอถามจะไปบอก ชอบมันฉีดยาให้ก่อนเลย
Ini.